ครับผม ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ด้านหน้า ท้าวปู่สุวรรณนะครับท้าวปู่เวสสุวรรณนะครับ ก็มีพี่น้องมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น บ้านเราหรือบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ ตอนนี้พ่อพราหมณ์ก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับ
ลองสอบทดสอบทดสอบ
ที่จะทำพิธีการนะครับ
ทดสอบเสียงทดสอบเสียง
แล้ว เรามา นี่นะครับ
ทดสอบเสียง
คนเสื้อลายๆเนี่ย ไม่รู้เป็นชุดอะไรนะเรามาถามดูครับ
คุณแม่
สวัสดีครับ คุณพี่ครับ สวัสดีครับ
ขาวแม่เคยจำ
ผมมองมาเห็นพี่แต่งตัว
มาจำวัดประจำมานั่งข้างหน้าเด้อ
แปลกกับพี่น้องชาวบ้านเราเนี่ยมาจากไหนครับเนี่ย
อย่ามานั่งข้างหน้า
มาจากกรุงเทพค่ะ
มาจากกรุงเทพทำไมพูดอีสานนะครับ
เดี๋ยวจะให้สวดมนต์ได้ไหม
อ๋อ เป็นคนร้อยเอ็ดจ้ะแต่ว่า
เดี๋ยวจะให้สวดมนต์เด้อ
อ๋อ เป็นคนร้อยเอ็ดไปอยู่
มานั่งข้างหน้าเด้อ
แมนค่ะ
กรุงเทพนานแล้วเหรอครับ
ไปอยู่กรุงเทพตั้งแต่โดนแล้วค่ะ
แม่ขาวเอามานั่งข้างหน้า
วันนี้มาอะไรครับเนี่ยแต่งตัวแบบเนี้ย
เอาเก้าอี้นะเอาเก้าอี้นะ
มาทำบุญค่ะมาเป็นศิลปินค่ะ
เดี๋ยวเลย
โอ้โห ศิลปินด้วยนะครับ เนี่ยโอ้โหแต่งตัวเหมือนลายเสือเลยนะครับ
ครับ
โอ้โห สุดยอดนะครับ วันนี้มา
เอาผู้ใดติด
ฉลองท้าวเทพสุวรรณ
ค่ะ ใช่ค่ะมาฉลอง
แบง
ขอให้โชค
ติดเงินติด
ท้าวเวสสุวรรณ
ดีนะครับ
แบง
กับฉลองศาลา
มากันเยอะไหมครับเนี่ย
รับเครื่อง
มากัน3 คันรถค่ะ
โอ้โหเอาคนนี้มาด้วยไหม
บวงสรวง
ด้วย
นะครับ
โอ้
ค่ะ
เตรียมเด้อเตรียมเด้อเอามา
มาด้วยสวัสดีครับคุณพี่ครับ เป็นไงครับเดินทางมาจากไหนครับ
มีไม่เดี๋ยวมาแจกกันเลย
มาจากอุตรดิตถ์ครับ
นะครับเพิ่นติดเงินติดปัจจัย
อุตรดิตถ์ โอ้โห พี่น้องครับ
ใส่กับเครื่องบวงสรวงนั่น
อุตรดิตถ์พี่น้องชาวอุตรดิตถ์นะครับ
นะครับ
เป็นไงครับเดินทางด้วยรถอะไรครับ
ไปหาใหม่มาเด้อ กรรมการมาไปใส่เด้อ
นั่งรถไฟมาครับ
นั่งรถไฟจากอุตรดิตถ์
ครับผม
นั่น
ไปที่ไหนครับ
แจกเลยแจก
มาที่นี่เลยเหรอครับ
มาที่กรุงเทพแล้วก็
เลย คุณมาแจกเลย
ต่อรถกับน้องสาวมาอีกทีหนึ่ง
แจกให้เพื่อนเอามา
จากอุตรดิตถ์ไปกรุงเทพแล้วก็นั่งรถเก๋งมานี่
เพื่อนได้แล้วเพื่อนมาปักเลยจะได้เริ่มที่
มานี่ครับ
ใช้เวลากี่วันครับ
ก็มาตั้งแต่
แจกเลยแจกเลย
เมื่อวันก่อน
โอ้โห
ครับ
ใส่แล้วก็มาปักเลย
ครับ พี่น้องชาวอุตรดิตถ์เราก็มาร่วมงานนะครับวันนี้นะครับ
ปักเครื่อง บวงสรวงเลยครับ
ขอบคุณนะครับ ที่มาร่วมงานกับพวกเรานะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ คุณพี่จ๋าขอบคุณนะครับ
จะเริ่มพิธี แล้วนะครับตอนนี้สีก็ได้ผลบายสีเทียบทั้งนานก็ได้
โอเคนะครับ
ปักตรงไหนก็ได้ปักเลยปักเลยครับ พี่น้องที่ได้เฮ็ดบุญนะฮะขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นที่ได้ประทานพรให้เฮา อยู่เย็นเป็นสุขนะฮะจัดการจัดงานก็สิได้ ราบรื่นนะครับราบรื่นในชีวิตการงานราบรื่นชีวิตการเงิน การเดินทางไปหันมานี่ก็ดีนะครับแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเฮาก็สิได้ ขอได้ อธิษฐานเอาในช่วงนั้นเนาะนะครับ ยางไปทั้งหน้าบุญก็ได้นะครับยางอ้อมไปทั้งหน้าบุญก็ได้ ปักกันไหนก็ได้ปักเลยครับปักเลยปักเลย โอ้ยเป็นงามเลย งามงามงาม เครื่องบวงสรวงเฮางามครับ นะครับ เอาเทียนระวังเทียนใหม่เอา ปักเลยยะปักเลยครับ
หลงมักผู้สาวขี้เมาถ้าได้โตเจ้ามาเป็นคู่คือสีดี เกิดเป็นมือใดมีแต่มวนอยู่เบิดปีบ้านใดเขามีงานบุญเจ้าก็ไป อยากได้เดอยากมีเมียขี้เหล่าอายสิคอยนั่งเฝ้าดูแลเจ้าบ่ไปไกล บ่ว่ากลางเว้นกลางคืนบ่ไปใส่สิอยู่ใกล้ๆเจ้าลูกยามใด อายสิประคอง ได้เมียขี้เหล่าดีกว่าได้เมียเจ้าสู้ ลองคิดตรองดูก็ดีเป็นอีลำยองบ่ต้องยานไผมาแย่งเอาแม่เนื้อทองสีมันไว้ก่อนรออายได้บอกคนดี หลงมักผู้สาวขี้เมา หาคนคือเจ้ามันหายากอีหลี อยากได้แห่งเดสาวลำยองคนนี้ หักแพงอีหลีอายขอมัน สีได้บ่นอ โอ้ยอีหลาคำแพงเอ้ย อ้ายยังบ่พร้อมอีหลาอ้ายขอมันไว้ก่อนสีได้บ่ หลงมักผู้สาวขี้เมา ถ้าได้โตเจ้ามาเป็นคู่คือสีดี เกิดเป็นมือใดมีแต่มวนอยู่เบิดปีบ้านใดเขามีงานบุญเจ้าก็ไป อยากได้เดอยากมีเมียขี้เหล่าอายสิคอยนั่งเฝ้าดูแลเจ้าบ่ไปไกล บ่ว่ากลางเว้นกลางคืนบ่ไปใส่ สิอยู่ใกล้ๆเจ้าลูกยามใด อายสิประคอง ได้เมียขี้เหล้าดีกว่าได้เมียเจ้าสู้ ลองคิดตรองดูก็ดีเป็นอีลำยองบ่ต้องยานไผมาแย่งเอาแม่เนื้อทองสีมันไว้ก่อนรออายได้บอกคนดี หลงมักผู้สาวขี้เมา หาคนคือเจ้ามันหายากอีหลี อยากได้แห่งเดสาวลำยองคนนี้ หักแพงอีหลีอายขอมัน สีได้บ่นอ อายบ่ได้พก อายบ่ได้พก อายบ่ได้พกเมียอายมานำ เจ้าอย่ามาทำ เจ้าอย่ามาทำ เจ้าอย่ามาทำเมียอายอยู่ใส บ่แม่นมือถือ บ่แม่นมือถือ พอสิได้ถือเมียอายมานำได้ พกมาบ่ได้ พกมาบ่ได้ พกมาบ่ไหว เลยทิมเมียไว้บ้าน น้องจ้าน้องแจ่มอายอยากแนมแนมแก้มตาหวาน น้องอย่ารำคาญที่อายผ่านมาบ้านน้องบ่อย น้องงามน้องงดงามโพดงามโพ มันน่าอร่อย ยิ้มหวานปานน้ำอ้อยยังได้ลอยมาหาน้อง